หน้าสวยหุ่นก็เสียแล้วแล้วหนุ่มๆล่ะคะ
โอ้ยไม่ไม่มองไม่มองใครแล้วค่ะตอนนี้พอแล้ว
อืม
หรือว่า เราแบบอยู่อยู่แบบนี้อยู่แบบนี้ดีกว่าอยู่กับลูกอยู่กับ แค่เนี้ยมีความสุขแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คือตัดเลยไม่เอาแล้วพอไม่ไหวแล้ว
ก็ก็มีก็มีก็มีคุยกันบ้างแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแต่จะไม่พี่ดาวจะไม่ค่อยหวือหวากับเรื่องความรักแล้ว
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมามันมันหวือหวามันทำให้เราแบบ พลาดเนาะเพราะพี่ดาวเป็นคนที่เรื่องความรักเนี่ยเปิดเผยไม่ได้เปิดเผยไม่ได้ไม่พอลงรูปกับใครก็เป็นข่าว
ค่ะ เออ
พอมันเป็นข่าวมากๆเข้าภาพลักษณ์ของเรามันแบบตอนนั้นอ่ะด้วยความที่เราสนุกไงพี่ดาวเป็นคน
เออ
friendly ถ่ายรูปใครก็ลงอ่ะพอลงแล้วอ่ะ
ค่ะ
พอแอบยิ่งยิ่งยิ่งแบบ ลงกับผู้นี้ไม่ได้เลยก็จะกลายโดนเพ่งเล็งแล้วอะ
อืม
ตอนนั้นสนุกกับความเป็นข่าว
อืม
พอเราพอเรายิ่งมาสายธรรมคุณน้องมันทำให้เราแบบนิ่งไง
แม่นี่เป็นคนแบบขึ้นชื่อเรื่องแบบหนุ่มๆเด็กๆเยอะมากแม่ที่ผ่านมาแล้วทำยังไงแม่คือต้องตัดใจจากหนุ่มๆเด็กๆแล้วเหรอ
อือฮึ ค่ะ ก็มาสายธรรมไงพอเรามาสายธรรมเราก็มีพี่ดาวมันพอเรามาสายธรรม มันจะทำให้เราย้อน นึกถึงชีวิตประสบการณ์ที่ผ่านมามันเหมือนที่ผ่านมามันเป็นประสบการณ์ให้เราเรียนรู้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ให้มีความรักแบบนั้นไหมจะไม่เอาเลยจะไม่แบบคบกับใครแบบ ยังแบบเล่นๆน่ะคือขึ้นรูปเราคบกับใครก็ ถ่ายรูปลงสื่อคบใครก็บอกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ถ้าย้อนเวลากลับไปแบบนั้นได้จะไม่ทำเออมันทำให้เราหนึ่งมันเสียเวลาสองมันทำให้เราแบบ
อืม
เสียสภาพจิตเวลารักใครเราพี่ดอยจะชอบทุ่ม
อืม
ให้ใจแต่เวลาคบใครคือจะพูดตรงๆแต่พอเราพูดไปผู้ชายก็บอกเราว่าไม่ได้คบคบเหมือนเพื่อน
อืม อืม
ไม่ได้คบอะไรเป็นอย่างเงี้ยคนพอคนฝ่ายคนที่เสียคือเรา
อืม
เออคือตัวเราด้วยความเราเป็นคนตรงแต่ถามว่า
อืม
เป็นแฟนไหมเขาเป็นแฟนเราก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นแฟนอย่างนั้นแต่บอกอ๋อคบคุยอะไรเงี้ยคือพี่ดาวเจ็ดคนเป็นคนเป็นคนเปิดเผยเนาะ
อืม อืม
ก็เป็นแบบนี้ พอมาวันเนี้ยเราเราเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเราเราเอาสายธรรมนำทางมันทำให้เรามีสติทำให้เราไม่ยึดติดทำให้เราปล่อยวางทำให้เราแบบหึไม่เอาแล้วเรื่องความรัก ทุกวันนี้
อืม
เรามีชีวิตที่ดีเราก็มีคน มาช่วยเหลือเราถามว่า พี่มีคนพบไหมพี่ก็มีมีแต่เป็นผู้ใหญ่แต่เป็นขอเป็นเรื่องแบบ
อืม
คบ
เงียบๆแล้วกัน
เป็นความรักแบบ เป็นแบบว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดีกว่าเป็นส่วนตัวของเราดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
มีความสุขกับแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม
ที่ผ่านมาที่เปิดเผยไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเขาก็ไม่ได้มาช่วยอะไรเรา เสียเวลาอะไรเงี้ยค่ะอืมเขาอาจจะมาหวังพึ่งผลประโยชน์เรามากกว่าอะไรเงี้ย
อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ